อยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อยากให้ลูกได้เติบโตแข็งแรง อยากเริ่มต้นเป็นแม่ที่มีอยู่จริง ในยุคที่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับนมแม่มีมากมายจนไม่แน่ใจว่าต้องเริ่มที่ตรงไหน โค้ชนมแม่และ Ardo Thailand ชวนคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 เป็นต้นไป มาฟังเรื่องราวของนมแม่ เพื่อเตรียมตัวเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างมีความสุข ในแบบฉบับที่คุณแม่เลือกค่ะ นมแม่ 109 บันได 10 ขั้น เพื่อให้ลูกได้กินนมแม่ ตอนที่ 2 ครั้งที่แล้วกล้วยไม้กับพี่เก๋เราคุยกันเรื่องของบันได 10 ขั้น เนื่องจากว่ามันค่อนข้างยาวแล้วก็ อยากจะให้คุณแม่เนี่ยได้รับประโยชน์เต็มที่ก็เลยขอแบ่งเป็น 2 ตอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ พี่เก๋คะ ขอเป็นข้อที่ 6 เลยค่ะพี่เก๋
ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ไม่ให้น้ำอาหารหรือเครื่องดื่มอื่นใดยกเว้นมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะคะ ก็อันเนี้ยก็เป็นข้อสำคัญแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเขาอาจจะทำได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะไปเจอปัญหาที่บ้านคล้ายๆกัน คือตั้งแต่โรงพยาบาลเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคำว่ามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคลุมเครือนะคะ แล้วก็คุณแม่เองก็ไม่ทราบว่าอันไหนคือข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่จะทำให้ลูกต้องเสริมนมผงนะคะ พี่คลอดมา3ท้องไม่ได้มีคุณหมอท่านใดพูดเรื่องนี้กับพี่เลยนะคะ แล้วพี่ก็คิดว่า พี่ไม่รู้ว่าปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไง แต่คิดว่าคล้ายๆกันน่ะ ก็คือเขาก็เสริมให้เลย ถ้าเขาคิดว่าแบบเขาอาจจะพูดบ้าง เช่นคุณแม่ลูกน้ำหนักลดนะนมคุณแม่ยังไม่มานะเสริมนมผงไปก่อนนะคะ ทีนี้ยกตัวอย่างอย่างคำว่านมยังไม่มานะมันก็ไม่ใช่เหตุนะคะ ที่ว่าจำเป็นจะต้องเสริมนมผงในทันที เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ระยะเวลาที่นมจะมาเนี่ยเหมือนอย่างเวลาที่เราไปออกเคสกันเราก็จะเห็นนะคะ คุณแม่บางท่านน่ะคลอดปุ๊บนมซึมเลย บางท่านก็แบบวันที่2 บางท่านก็วันที่3นะคะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยก็คือสามารถที่จะรอได้อย่างน้อยก็3วันนะคะ แต่ทีนี้พอ3วันปุ๊บเนี่ยบางทีจะมีกรณีที่ทำให้ลูกตัวเหลือง พอลูกตัวเหลืองปุ๊บอ่ะคุณหมอเขาก็จะแบบเหมือนไม่อยากให้เหลืองใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เสริมนมผงไปก่อนซึ่งถามว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่จะต้องเสริมนมผงไหม พี่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่อยู่ดีนะคะ คือเรื่องพวกนี้มันคือเป็นเรื่องที่เราสามารถป้องกันได้ คือถ้าลูกได้แบบเข้าเต้าไวนะคะ แล้วก็เข้าเต้า บ่อยๆตั้งแต่แรกแล้วเข้าเต้าอย่างมีประสิทธิภาพนะ ถ้าคุณแม่ได้รับการดูแลอย่างดีเนี่ย
ค่ะ
ก็วันที่1อ่ะเขาก็ตุ้นไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> ทุก 2-3 ชั่วโมงอ่ะ คือใน 28 ชั่วโมงเนี่ยควรจะได้อย่างน้อย 8-10 ครั้งนะคะ แล้วก็วันที่2นมเขาก็จะเริ่มซึมแล้ว แล้วก็เวลาแล้วเราก็ทำแบบนี้ต่อไปนะคะ พอลูกเขาได้นมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะถ่ายออกมา พอถ่ายปุ๊บเนี่ยไอสารเหลืองมันก็จะถูกขับออกทางอุจจาระ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องเสริมนมผงนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง แล้วก็อย่างกรณีแบบนี้เวลาที่การเสริมนมผงเนี่ยมันจะทำให้เขาอิ่ม เวลาอิ่มเนี่ยความอยากที่จะดูดของเขาก็จะน้อย แล้วหลายๆครั้งเนี่ยก็จะหลับยาวด้วย แล้วเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เต้าคุณแม่ก็จะไม่ได้รับการกระตุ้น แล้วก็อย่างโรงพยาบาลเองอ่ะ ส่วนใหญ่บุคลากรก็จะได้รับการเทรนว่าไม่ให้ปั๊มนมถูกไหมคะ ให้ลูกเข้าเต้าเท่านั้น แต่เวลาที่ลูกเข้าเต้าอ่ะเขาอิ่มแล้วเขาหลับอ่ะเขาก็ไม่ได้มาเข้าเต้า เต้าคุณแม่ก็ไม่ได้รับการกระตุ้น เวลาที่กลับไปบ้านอ่ะเขาก็จะตื่นแบบตื่นมากกว่าที่โรงพยาบาล เขาก็จะเริ่มต้องการดูดนม เวลาดูดปุ๊บอ่ะเต้านมซึ่ง 3-4 วันที่แบบที่อยู่ในโรงพยาบาลได้รับการกระตุ้นไม่เพียงพอใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบไม่ได้น้ำนม พอไม่ได้น้ำนมปุ๊บเขาก็จะร้อง พอร้องปุ๊บคราวนี้อ่ะไอกระบวนการอันนี้วงจรอุบาทมันก็จะมา คุณแม่ก็จะเริ่มกังวล คุณย่าคุณยายก็จะเอ๊ะเนี่ยทำไมลูกร้อง เขาไม่ได้น้ำนม ไม่มีนมหรือเปล่า บีบออกมานมก็ไม่เห็นใช่ไหมคะ เขาก็จะเสริมนมผงกันที่บ้าน ถึงแม้จะผ่านด่านโรงพยาบาลมาได้ ก็อาจจะไปติดที่บ้าน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เยอะๆ แล้วก็คุณแม่หลายๆท่านที่กลับตัวทัน ก็สามารถที่จะแบบกลับไปเลี้ยงนมแม่ล้วนๆได้ ก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะ อาจจะแบบถามคนนู้นคนนี้หรือว่าอย่างเคสที่มาหาเราก็คุยกับโค้ช โค้ชก็บอกสิ่งที่คุณแม่ต้องทำคืออะไร ปัญหาเรื่องนี้ควรแก้ยังไงนะคะ แต่ว่า ก็ส่วนใหญ่เองก็ยากมากที่จะกลับมานะคะ ก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็คือข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญว่าเราต้องไม่ให้อาหารอื่นนะคะ กับลูกยกเว้น มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ แล้วข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เนี่ยก็ต้องเป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์จริงๆ ไม่ใช่แค่ว่าแบบเหมือนกับว่าเอ้ยนมยังไม่มาให้นมผงไปก่อนค่ะ
อืม ค่ะจากที่ฟังคือจริงๆเราก็เจอแบบเยอะมากๆเนาะพี่เก๋เคสประมาณเนี้ยที่แบบ
ค่ะ
อาจจะเริ่มต้นแบบไม่ดีแล้วก็มันเข้าวงจรตรงนี้ใหม่กลายเป็นว่าคุณแม่หลายๆคนน่ะเสียใจมากๆที่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ยอมให้เสริมนมผงโดยที่ไม่มีข้อบ่งชี้หรือแม้กระทั่งเอากลับบ้านแล้วก็โดนแบบเหมือนครอบครัวค่ะอย่างที่พี่เก๋บอกเลยเอาหลานร้องไม่ได้นมหรือเปล่านมไม่มีหรือเปล่าคือการที่คนรอบข้างพูดอย่างเงี้ยจะทำให้คุณแม่ยิ่งเครียดแล้วก็โอเคแหละมันอาจจะคือนมผงอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาณตอนนั้นไม่ได้บอกว่านมผงดีที่สุดแต่คือณตอนนั้นนะคะเวลาที่ คุณแม่ไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ก่อนเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นนั้นได้อันนี้ก็อยากจะย้ำเรื่องนี้เหมือนกันเนาะพี่เก๋เพราะว่ามันเป็นเหมือนด่านแรกๆเลยเนาะที่แบบคลอดออกมาปุ๊บแล้วคนก็จะมาพูดเยอะแยะเลยว่าเอ้ยไม่มีนมหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะพี่เก๋แล้วก็เรื่องของน้ำเหมือนกันเนาะที่จริงๆเราเจอบ่อยมากๆในคำถามที่แบบตามกลุ่มต่างๆว่า คุณยายคุณย่าอยากให้หลานกินน้ำเพราะว่าดูแล้วแบบลิ้นเป็นฝ้าขาวอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือไม่ถูกต้องใช่ไหมคะพี่เก๋
ปกติให้นมแม่มันลิ้นก็จะไม่เป็นฝ้าเหมือนนมผงอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เวลาที่ลิ้นเป็นคราบอย่างเงี้ยก็ใช้ผ้าอ้อมเนาะก็ชุบน้ำแล้วก็เช็ดได้ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องน้ำก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน
ไม่จำเป็นค่ะค่ะแล้วก็เวลาให้น้ำเยอะก็จะอิ่มน้ำอิ่มน้ำก็จะไม่อยากเข้าเต้าไม่อยากดูดนมไม่อยากกินนมนะคะอันนี้มันก็เป็นแล้วก็จริงๆก็มีความเสี่ยงด้วยเนาะน้ำเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบปนเปื้อนนะคะที่เชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่เป็นอาหารอื่นเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
มีความเสี่ยงมากกว่าค่ะ
ค่ะก็ให้นมแม่ดีที่สุดค่ะตอนแรกคลอดนะคะได้ค่ะพี่เก๋ไปที่ข้อ7เลยค่ะ
ค่ะ ข้อ7นะคะให้แม่ลูกอยู่ด้วยกันตลอด24ชั่วโมงตั้งแต่แรกเกิดนะคะจริงๆข้อนี้ ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะที่เขาเป็นโรงพยาบาล สายใยรักอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่คุณแม่จะได้อยู่กับ ลูกตลอด24ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะรวมทั้งบางทีเขาก็แบบห้องรวมเนาะเขาก็เอามาไว้ให้อยู่แบบอยู่ในเตียงกับคุณแม่เลยแต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยน้อยมากที่จะได้อยู่แบบนี้ยิ่งช่วงโควิดด้วยเนาะก็โดนแยกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไอการที่แม่ลูกได้อยู่ด้วยกันตลอด24ชั่วโมงตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ลูกได้เข้าเต้าบ่อยๆนะคะแล้วก็ให้แม่ได้ฝึกในการที่จะแบบเหมือนดูแลลูกนะ ก่อนหน้านี้ตอนที่พี่มี ลูกคนแรกเนาะแล้วก็พี่ก็อ่านบันได10ขั้นอย่างเงี้ยพี่ก็แย้งอยู่ในใจไม่ใช่แย้งอยู่ในใจหรอกก็แย้งนั่นแหละว่าเอ้ยคนไม่เคยเลี้ยงลูกจะให้เลี้ยงลูกได้ยังไงแล้วพี่ก็แบบมองข้ามไอ้ข้อนี้ไปแต่หลังจากที่เราทำงานตรงเนี้ยมาเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็ถึงเห็นว่าเราเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งในบันได10ขั้นนะคะเพราะว่าคือตอนนั้นความรู้สึกพี่รู้สึกว่าโรงพยาบาลเขาเอาไปเลี้ยงให้อ่ะดีแล้วเราแบบเรายังเลี้ยงไม่เป็นนะคะแต่ว่า
อืม
อยากให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราควรจะต้องหัดนะคะตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลเวลามาที่บ้านบางทีก็อาจจะรู้สึกคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมาที่บ้านมีคุณย่าคุณยายช่วยนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลก็ให้พยาบาลช่วยแต่ว่า อันเนี้ย เขาเป็นลูกเรานะคะแล้วก็ตอนที่อยู่ในท้องเราเนี่ยเราก็เป็นคนที่ดูแลเขาอยู่เวลาที่เขาออกมาจากท้องเราแล้วอ่ะเขาก็อยากให้เรานี่แหละเป็นคนดูแลเขาต่อไม่ใช่พยาบาลคนไหนไม่ใช่แยกเขาไปอยู่ อีกห้องนึงซึ่งแบบไม่รู้เลยว่าแม่อยู่ไหนการที่เราแบบเหมือนกับอยู่ในห้องเดียวกับเขานะคะมันก็คือว่ามันเป็นความอุ่นใจเนาะบางทีพี่ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเหมือนเราอยู่ในห้องเดียวกันอย่างเงี้ย เป็นคนที่เราคุ้นเคยถูกไหมคะสามีภรรยาก็ได้
ค่ะ
คือเราก็แบบเราก็อยู่ด้วยกันก็อยู่เป็นเพื่อนกันอันเนี้ยคล้ายๆกันเอาลูกมาอยู่ในห้องคุณแม่นี่แหละก็อยู่ในเขาก็จะมีกระบะให้นะก็เราก็อยู่เป็นเพื่อนลูกนะคะอยู่เป็นแม่ของลูกเราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เวลาลูกขยับเราก็อุ้มเขามาแล้วก็จริงๆอ่ะตอนแรกๆเนี่ยเขาจะต้องห่อผ้าอยู่แล้วเนาะแล้วเวลาที่ห่อผ้าเนี่ยอุ้มไม่ยากหรอกคุณแม่ช้อนที่คอแล้วก็ค่อยๆอุ้มไม่ต้องกังวลอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงตั้งแต่แรกคลอดนี่แหละดีแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะคะ
ค่ะแล้วเรื่องของการแบบเอาลูกมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคือถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนี่คือจริงๆ request ได้เนาะ
Request ได้ค่ะ
ค่ะ request ได้แล้วก็
แล้วก็ควรต้อง request ด้วยนะคะทีเนี้ย
คนต้อง request
ค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะแบบอาจจะมีคำพูดโอ๊ยจ่ายตั้งแพงให้เขาเลี้ยงไม่ได้จริงๆต้องบอกว่าเนี่ยกว่าจะได้ลูกคนนี้มาแพงกว่านั้นเราต้องเลี้ยงเอง
อืม อือฮึแล้วก็มีคุณแม่อีกท่านหนึ่งเหมือนกันค่ะที่บอกว่าท้องแรกเนี่ยคล้ายๆกับที่พี่เก๋พูดเลยว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองยังเลี้ยงไม่เป็นดีแล้วที่พยาบาลเนี่ยเขาทำให้หมดทุกอย่างคือคุณแม่จะได้พักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท้องนั้นคือไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะเพราะว่า
ค่ะ
พอกลับไปบ้านปุ๊บเลี้ยงไม่เป็นเลยทั้งที่ก็
ค่ะ
มีพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์ด้วยนะพี่เก๋กลายเป็นว่าท้องแรกเนี่ยเขารู้สึกเฟลแล้วก็เสียใจมากๆท้องที่2คลอดที่โรงพยาบาลเดิมค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คุยกับหมอไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าแบบคลอดปุ๊บเนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ยเข้ามาอยู่แบบเป็นรูมอินได้เลย
ค่ะ
หมอก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะแบบไม่อยากพักผ่อนเหรอเนี่ยจ่ายตั้งแพงนะแสนกว่าบาท <chuckles> คุณแม่ก็บอกว่าก็จ่ายเพื่อให้แบบลูกคลอดออกมาปลอดภัยแต่ว่าเรื่องของการเลี้ยงลูกเนี่ยคือแม่รู้ว่ามันแม่ต้องเลี้ยงเองเพราะว่าถ้ากลับไปบ้านเนี่ยจะเหมือนลูกคนโตก็คือเหมือนกลับไปแล้วก็แบบช็อกอะค่ะพี่เก๋แบบฮะ
ค่ะ ค่ะ
แบบเอาลูกร้องต้องทำยังไงไอ้นู่นไอ้นี่ต้องทำยังไงบวกกับความเครียดเรื่องของแบบนมยังไม่มาด้วยเพราะตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ปั๊มไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณแม่ต้องคุยกับคุณหมอแล้วก็ในครอบครัวก็คือต้องเข้าใจคุณแม่ด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะพี่เก๋งั้นเดี๋ยวไปข้อที่8เลยค่ะ
ข้อที่8นะคะสนับสนุนให้ลูกดูดนมแม่ได้บ่อยครั้งตามต้องการนะคะข้อนี้ก็ต่อเนื่องมาจากข้อที่7นะคะก็คือการที่เราให้ ลูกเข้ามา room in กับคุณแม่นะคะการที่ลูก room in เนี่ยก็จะทำให้คุณแม่เนี่ย สามารถให้นมลูกได้บ่อยนะคะเพราะว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาที่โรงพยาบาลเขาแยกลูกไปไว้ที่เนอร์เซอรี่นะคะแล้วก็เวลาที่ลูกร้องต้องการที่จะแบบเหมือนกับว่าเข้าเต้าคุณแม่เนี่ยถ้าพยาบาลไม่ว่างนะคะเขาก็ไม่เอาลูกมาส่งคุณแม่อาจจะเสริมนมผงไปก็ได้เพราะลูกร้องนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณแม่เอาลูกมา room in เวลาลูกร้องปุ๊บคุณแม่ก็จะเห็นคุณแม่ก็จะเอาลูกเข้าเต้าได้แล้วการที่ลูกเข้าเต้าบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายเรารับทราบว่าอ๋ออันนี้มันมี demand นะขอให้เธอจงผลิตน้ำนมให้เด็กคนนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจะบอกว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากการที่ลูกเหมือนกับข้อ6ที่เราคุยกันในเรื่องของตัวเหลืองในเรื่องของน้ำหนักลดพวกนี้ก็เกิดจากการที่ลูกได้ดูดนมคุณแม่ไม่เพียงพอเวลาที่ดูดนมคุณแม่ไม่เพียงพอดูดไม่บ่อยก็จะทำให้เขาไม่ได้รับน้ำนมแล้วก็น้ำหนักลดแล้วก็ตัวเหลืองตามกันมาเป็นลูกโซ่ค่ะ
อืมซึ่งก็ตรงนี้ก็อยากจะให้ความสำคัญแล้วก็คุณแม่ก็ต้องจดจำไว้นิดนึงเนาะว่าการให้ลูกดูดบ่อยๆตามต้องการเนี่ยมันไม่ได้กล้วยไม้เคยเจอแบบนี้ค่ะพี่เก๋เคยเจอว่าพยาบาลไม่ให้มาดูดบ่อยเพราะว่าอันนี้เป็นเอกชนนะคะเพราะว่ากลัวหัวนมคุณแม่แตกอันนี้คือเป็นความเชื่อที่แบบมันไม่ถูกต้องหรือเปล่าคะพี่เก๋
ค่ะ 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 ผิดมหันต์เลยเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าที่เขาก็คือทำยังไงให้คุณแม่เข้าเต้าได้ถูกต้องถ้าเกิดเข้าเต้าได้ถูกต้องแล้วหัวนมเขาจะไม่แตกนะคะ
อืม ค่ะทำไมฟังก็ช็อกเหมือนกันเขาบอกว่าอ๋อเขาให้ดูดแค่แป๊บๆเองค่ะเขาบอกว่ากลัวหัวนมแตกก็เลยต้องคุยกันใหม่ว่าอ๋อคุณแม่ถ้าคุณแม่แบบรู้สึกเจ็บตอนเอาเข้าเต้าเนี่ยต้องบอกคุณพยาบาลให้ปรับเปลี่ยนท่าเพราะว่าบางทีคุณแม่ไม่บอกเขาก็เหมือนไม่รู้เขาก็นึกว่าโอเคอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่เก๋
ค่ะ คือที่คุณแม่หัวนมแตกเพราะว่าคือถ้าน้องไม่ได้คือถ้าน้องมีพังผืดนะคะก็จะทำให้เขาอมหัวนมได้ไม่ลึกคืออ้าไม่ลึกนะคะอมไม่ถึงลานนมนะคะอันนี้ก็จะทำให้เขาดูดแต่หัวนมก็ทำให้หัวนมแตกได้นะคะกับอีกอันนึงก็คือว่าเขาไม่ได้มีพังผืดแต่ว่าเขาก็อมไม่ลึกอ่ะก็คืออันนี้มันอยู่ที่คืออย่างนี้ดีกว่าบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ที่ได้ฟังนะคะคุณแม่ไม่ต้องกังวลถ้าเจ็บเอาลูกออกนะคะแล้วก็ให้เขาเข้าใหม่นะคะอย่าฝืนเพราะว่าส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเจ็บก็ต้องทนอะไรๆก็ต้องทนแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะถ้าทำได้อย่างถูกต้องคือมันจะไม่มีความเจ็บปวดตรงนี้
ค่ะ ใช่ใช่ก็เช็ค2 เรื่อง
ซึ่งก็เข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันพี่เก๋
ค่ะ
อืม
เช็คทางทายเช็คลิปทายนะคะก็คือพังผืดใต้ลิ้นแล้วก็ตรงริมฝีปากด้านบนด้วยอันด้านบนเนี่ยไม่ค่อยมีคนเช็คนะคะก็ถ้าเกิดตัดข้างล่างแล้วก็ยังเจ็บอยู่ก็เช็คข้างบนนะคะแล้วก็ดูว่าทำไมเขาถึงแบบอ้าปากได้ไม่กว้างแล้วก็อมได้ไม่ลึกนะคะแล้วก็ทุกโรงพยาบาลควรจะต้องมีพยาบาลผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อย1คนนะคะถ้าเกิดคุณแม่ยิ่งโรงพยาบาลแพงๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครสักคนที่ช่วยคุณแม่เข้าเต้าได้ก็ขอให้โวยนะคะถ้าไม่โวยเนี่ยทางโรงพยาบาลผู้บริหารเขาก็จะไม่ทราบนะคะถ้าเขาทราบเขาก็จะได้แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืมยิ่งแบบยิ่งไปกว่านั้นคือคุณแม่หลายๆท่านก็คิดว่าเป็นความผิดของตัวเองด้วยที่แบบเอ๊ะ
ใช่
เข้าเต้ายังไงแล้วแบบหัวนมแตกแล้วแบบลูกไม่มีน้ำนมกินคือต้องให้เข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะว่าทางพยาบาลเนี่ยต้องเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญจริงๆที่จะมาช่วยคุณแม่ตรงนี้ถ้าเขามาดูแค่แป๊บๆแล้วแบบเหมือนถ้าเขาแก้ปัญหาให้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ต้องพูดเนาะถ้าไม่พูดก็อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะไม่มีการปรับปรุงซึ่งที่คุณหมายเจอส่วนมากเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่แพงๆด้วยค่ะพี่เก๋
ค่ะ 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 ค่ะ
ประมาณนี้เลยค่ะพี่ก็ไปต่อเลยค่ะพี่เก๋
ค่ะข้อ9ก็คือไม่ให้ทารกดูดหัวนมยางหรือดูดหัวนมหลอกรวมทั้งขวดนมจุกนมนะคะก็อันนี้ก็เหมือนกันจริงๆเวลาที่เราคุยแต่ละข้อมันก็เชื่อมโยงกันอยู่แล้วถูกไหมคะก็คือถ้าคุณแม่ถูกแยกแม่ลูกอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงเวลาลูกร้องแล้วคุณแม่อาจจะไม่พร้อมที่เอาลูกเข้าเต้าหรือพยาบาลไม่พร้อมที่จะมาส่งก็มีแนวโน้มเยอะที่เขาจะป้อนนมด้วยวิธีอื่นนะคะวิธีอื่นเนี่ยง่ายที่สุดสำหรับคนทำงานก็คือการใช้ขวดนะคะ
อืม
ทีนี้เวลาใช้ขวดปุ๊บอย่างเงี้ยคือลูกก็จะคุ้นเคยกับจุกนมยางจุกนมแบบนี้เวลาที่คือเขาแบบเรียกว่ากัดปุ๊บอะนมก็จะไหลนะคะคือแต่เวลาที่มาที่เต้าเนี่ยเขาต้องออกแรงจากขากรรไกรนะคะเพื่อที่จะแบบเหมือนกับว่ารีดนมจากเต้าออกมาตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาไปเจอขวดก่อนก็จะทำให้เขา
ค่ะ อืม
ดูดนมคุณแม่ไม่เป็นทารกบางคนเนี่ยเขาแบบเจอแค่ครั้งเดียวเขาก็ไปเลยนะคะหมายถึงว่ากลับมาเข้าเต้ายากแต่ว่าบางคนเขาก็แบบรู้จักปรับตัวเขาดูดขวดนมสักวันสองวันก็อาจจะไม่เป็นไรมาเข้าเต้าเขาก็แบบเหมือนกับเข้าเต้าได้ทีนี้คุณแม่หลายท่านซึ่งแบบเจอขวดที่โรงพยาบาลลูกพี่จริงๆก็เจอขวดที่โรงพยาบาลนะคะกลับมาบ้านเขาก็เข้าเต้าได้แต่ว่า
อืม อืม ค่ะ
เวลาที่คุณแม่คนอื่นไปบอกอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าลูกเราอ่ะไม่ได้มีปัญหาการสับสนจุกนมขวดนมแล้วก็ไปบอกคนอื่นว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็ช่วงแรกเนี่ยก็เสริมขวดไปก่อนมันง่ายกว่าสะดวกกว่าแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยมาเข้าเต้าลูกเราก็ยังทำได้เลยจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะอยากให้ระวังแบบบางทีอาจจะไปเจอเพื่อนเพื่อนก็แบบแนะนำแบบนี้ว่าเอ้ยลูกเขาก็ป้อนขวดก่อนแล้วพอนมมาแล้วก็ค่อยมาเข้าเต้านะคะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นทุกคนค่ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะก็มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเนาะอย่างที่บอกว่าออกมาแล้วดูดได้ดีดูดได้ไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันเลยค่ะพี่เก๋ซึ่งการเสริมจุกประมาณเนี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่ากล้วยไม้ก็เจอเหมือนกันที่โรงพยาบาลหลายๆที่ก็จะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นตรงนี้คุณแม่ก็อาจจะต้องคุยไว้ก่อนเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วก็อีกนิดนึงเรื่องที่พี่เก๋พูดตอนท้ายอะค่ะน่าสนใจมากตรงที่ว่า ปกติแบบเวลาเราจะใช้ของอะไรหรือว่าเราจะถามเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะถามเพื่อนของเราซึ่ง <chuckles> มันก็เป็นคล้ายๆเรื่องเดียวกับเรื่องเครื่องปั๊มนมเลยค่ะพี่เก๋เพื่อนใช้อันนี้เพื่อนใช้อันนี้แล้วแบบดีมากๆเลยดีมากๆคุณแม่ก็ใช้โดยที่ไม่ได้ลองคือเรื่องคล้ายๆกันเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเฉพาะบุคคลจริงๆเด็กบางคนอาจจะแบบโชคดีที่เขาไม่สับสนแต่ถ้าโดนครั้งเดียวแล้วแบบเขาไม่เอาเต้าอีกเลยอันเนี้ยปัญหายาวคุณแม่ก็จะกลายเป็นคุณแม่ปั๊มล้วนซึ่งเราก็บอกไปใน
ค่ะ
EP ก่อนๆแล้วว่าปัญหามันจะมีแบบค่อนข้างมากแล้วก็มันก็จะเหนื่อยยาวเนาะพี่เก๋
ใช่ก็ขอบคุณกล้วยไม้เนี่ยที่พูดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็จริงๆก็อยากให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่เนาะได้เข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าเอาจริงๆอย่างเคสที่เราดูแลอยู่อ่ะแต่ละคนน่ะปัญหาไม่เหมือนกันเลยนะคะก็คือ
อืม
แม้กระทั่งคลอดโรงพยาบาลเดียวกันก็ได้รับบริการซึ่งแตกต่างกันนะคะแล้วก็ วิธีการที่เราใช้แก้ปัญหาให้คุณแม่ท่านเนี้ยก็แตกต่างจากวิธีการที่เราใช้แก้ปัญหาให้คุณแม่อีกท่านหนึ่งนะคะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ได้ตระหนักนะว่าบางทีปัญหาของเราเอาง่ายๆยกตัวอย่างอย่างเช่นปัญหา ปั๊มนมไม่ออกอย่างเงี้ยสาเหตุของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะหรือว่าลูกเข้าเต้าไม่ได้อย่างเงี้ยสาเหตุของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ อยากจะให้ปรึกษาแบบคนที่เขามีประสบการณ์แล้วจริงๆแล้วก็เอามาปรับใช้แต่ไม่ได้บอกว่าแบบไปเชื่อทั้งหมดเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแม้กระทั่งของเราเองที่โคชคุณแม่เนี่ยแต่ละคนก็อย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนกันคุณแม่ท่านนี้ต้องอาจจะต้องใช้วิธีโคชแบบนี้หรือว่าต้องปรับเปลี่ยนประมาณนี้นะคะค่ะอยากจะให้ระวังนิดนึงเรื่องของพวกจุกนมจุกหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะเป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่เก๋
ข้อสุดท้ายนะคะสร้างกลุ่มสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพื่อส่งต่อมารดาหลังจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลนะคะ
อืม
จริงๆในต่างประเทศอ่ะมันมีกลุ่ม support พวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะองค์กรที่แบบเป็นองค์กรระดับโลกก็คือ La Leche League นะคะก็คือ ก็เป็นกลุ่มของคุณแม่จริงเขาก่อตั้งมาหลายสิบปีแล้วเนาะ เป็นกลุ่มของคุณแม่7คนนะคะที่เขาก็เห็นปัญหาว่ามันเป็นอะไรที่พอคือหลังจากที่เราเปลี่ยนวิธีปฏิบัตินะเนาะจากการที่แบบคลอดลูกที่บ้านแล้วก็ คุณย่าคุณยายช่วยกันแบบดูแลคุณแม่มากลายเป็นคลอดในโรงพยาบาลพอคลอดในโรงพยาบาลปุ๊บมันกลายเป็น หมอพยาบาลดูแลซึ่งมันไม่ได้ practice เนาะมันไม่ได้สนับสนุนกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อันนี้พูดถึงอเมริกาเลยนะคะมันไม่ได้สนับสนุนกับแนวทางในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กลุ่มลาเลชลีกเขาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ support คุณแม่นะคะที่ไปคลอดในโรงพยาบาลแล้วทำยังไงเราก็ทำไม่เป็นเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่เป็นนะคะ ทีนี้อย่างบ้านเราอ่ะมันไม่มีกลุ่มแบบนี้นะคะจนกระทั่งพี่ว่าเอาจริงๆอ่ะพี่คิดว่า ตอนที่เราเริ่มมี Facebook อ่ะนะคะตอนที่พี่อ่านหนังสือเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของลาเลชลีกันแล้วพี่ก็ตอนนั้นแบบโอ้ฝันไกลฝันใหญ่มากเราอยากจะมีกลุ่มนมแม่อะไรเนี่ยแถวบ้านพี่กลุ่มนมแม่สวนหลวงกลุ่มนมแม่
อืมเป็นเครือข่าย
ใช่เป็นเครือข่ายเป็นในละอะไรอย่างเงี้ยมองเห็นภาพเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบด้วยความที่เราแบบเหมือนกับตัวเล็กมากๆเนอะเราไม่สามารถที่จะแบบไม่ได้มี power ที่จะแบบ create อะไรอย่างนั้นได้นะคะแต่จริงๆก็มีคนซึ่งเป็นแบบคนตัวเล็กๆซึ่งเขาทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เยอะแยะมากมายเนอะแต่ว่าพี่คิดว่าตัวเราในเวลานั้นเราไม่สามารถทำได้จนกระทั่งมันมี Facebook เข้ามานะคะพอมี Facebook ปุ๊บแล้วก็มี Facebook Group เงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าโอ้อันนี้แหละมันเป็นเครื่องมือที่เราแบบเหมือนกับว่าจะสามารถสร้างกลุ่มสนับสนุนพวกนี้ได้แล้วก็เลยตอนนั้นพี่ก็เลยตั้งกลุ่มไอ้คุณแม่นักปั๊มนะคะทำทุกอย่างเพื่อลูกขึ้นมานะคะก็ ตอนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนกับช่วยให้ความรู้คุณแม่ก็ด้วยความที่เรารู้อะไรแล้วเราก็ส่งต่อความรู้อันนั้นไปแล้วก็เลยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่ก็คิดว่าหน้ากลุ่มก็น่าจะประมาณสัก2,000ก็น่าจะ10ปีได้เนาะใกล้ๆ 10
อืมเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆ <chuckles>
ใกล้ๆ10 ปีนะคะก็เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะกลุ่มนมผงใหญ่กว่า <laughs> ก็อยู่ที่ประมาณแต่ด้วยความที่แบบมันเป็นคุณแม่นักปั๊มจริงๆพี่สร้างไว้หลายกลุ่มนะคะคุณแม่นักปั๊มทำทุกอย่างเพื่อลูกแล้วก็อะไรนะเลี้ยงลูกนมแม่อยู่บ้านอะไรเนี้ยก็เน้นในการของแบบการเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วก็เข้าเต้าไปด้วยนะคะแล้วก็ คุณแม่นมแม่ทางไกล นมแม่แดนไกลนะคะนมแม่ทางไกลนี่ก็คือกลุ่มที่คุณแม่ต้องปั๊มนมส่งลูกต่างจังหวัดนะคะแล้วก็นมแม่แดนไกลก็คือนมคนไทยนี่แหละที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็แบบไม่มีคน
อืม อืม
support แต่ว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อย
อืม
active แล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีแอดมินที่ดูแลจริงจังนะแล้วก็กลุ่มที่ยัง active อยู่ก็คือเป็นกลุ่มคุณแม่นักปั๊มทำทุกอย่างเพื่อลูกนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่ก็จะบอกว่ายังไงอ่ะคือพอหลังๆเนี่ยด้วยความที่มันเป็นกลุ่มที่เราไม่ได้วางแผนในการ set up อ่ะเพราะฉะนั้นความรู้หลายๆอย่างเนี่ยพี่คิดว่ามันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้นะทุกกลุ่มนั่นแหละ
ค่ะ
มันจะมีความรู้ซึ่งบางทีมันไม่ถูกต้องแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบบเหมือนกับไปจัดการได้
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีก็ตามยถากรรมอ่ะใครโชคดีไปเจอคำแนะนำที่ดีแล้วก็เลือกทำตามอันที่ถูกต้อง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เขาก็จะแบบเหมือน success ได้แต่คนส่วนใหญ่บางทีจะเลือกจะบอกว่ายังไงเลือกสิ่งที่ถูกใจมากกว่าจะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้ต้องนิดหนึ่งค่ะตรงที่บอกว่าเวลาเราไปเข้ากลุ่มอะไรอย่างงี้
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ก็หมายจะบอกว่ามันมีกลุ่มที่แบบเป็นออกกำลังกายเล่น weight training หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกล้วยไม้ว่ามันคล้ายๆกับกลุ่มคุณแม่นักปั๊มเลยนะพี่เก๋ตรงที่ว่าเขามีประสบการณ์อย่างเงี้ยเขาทำอย่างเงี้ยมันโอเคอ่ะเขากินอย่างเงี้ยมันโอเคแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ใช้ประสบการณ์อย่างเดียวก็อย่างที่บอกว่าคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันปัจจัยสิ่งแวดล้อมแบบสรีระอะไรแตกต่างกันอยากจะให้คุณแม่เนี่ยลองพิจารณาดูไม่ต้องเชื่อทั้งหมดแล้วก็หาความรู้ที่เป็นแบบข้อเท็จจริงจริงๆเนาะพี่เก๋
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้เป็นแบบนั้นเพราะว่ากลุ่มพอแบบมันขยายใหญ่มากๆเนี่ยโอเคทุกคนก็เหมือน ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่แบบเลี้ยงลูกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แม้กระทั่งเรื่องของการใช้จุกนมอะค่ะพี่เก๋กล้วยไม้ก็เจอบ่อยมากๆใช้แล้วแบบโอเคไหมแบบยี่ห้อนี้ดีไหมนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าบางทีเราก็เลือกเอาสิ่งที่แบบจริงๆเรามีคิดอยู่แล้วเนาะว่าแบบจะใช้จุกหลอกอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอพอดีแล้วก็แค่สนับสนุนความคิดของเราแต่ว่าอยากจะให้คุณแม่หาข้อมูลเยอะๆหรือถามคนที่เขาแบบเชี่ยวชาญจริงๆมากกว่าเนาะไม่อยากจะให้แบบเอาความรู้ตรงนี้ที่แบบมาจากหลายๆคนอย่างเงี้ยเอามาผสมผสานปนเปแล้วก็ไปเลือกทำในเวที่แบบบางทีกลับมาเราอาจจะต้องเสียใจก็ได้
ค่ะ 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 ค่ะใช่ ก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆ
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าความรู้มีเยอะทั้ง
เยอะ
YouTube แบบมีคนทำอะไรอย่างนี้เยอะมากพี่เก๋
ๆค่ะ
เยอะจนแบบบางทีแบบกว่าจะรู้ตัวก็โอ้โหเราพลาดไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะพี่เก๋ แล้วคุณแม่ฟังครบทั้ง10ข้อแล้วเนี่ย คุณแม่อยากจะให้ลูกได้กินนมแม่ คุณแม่ต้องทำยังไงดีคะพี่เก๋
คุณแม่ต้องทำยังไงก็คือพอฟังครบ10ข้อแล้วพี่คิดว่าคุณแม่ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะอยู่ในโหมดโลกสวยไม่ได้นะคะก็คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ก็จะคิดว่าเราแบบได้เลือกคลอดโรงพยาบาลนี้นะคะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลขนาดใหญ่เป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังเป็นโรงพยาบาลที่มีคลินิกนมแม่นะคะเป็นโรงพยาบาลที่แบบดูน่าเชื่อถือนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งมันอาจจะไม่ได้ส่งจะบอกว่ายังไงไม่ได้ช่วยให้เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ได้แบบเหมือนกับเสกเลยอ่ะคือมันไม่ได้แบบปุ๊บแล้วก็ได้เลยทีนี้พอเรารู้ปัญหาในแต่ละอย่างในแต่ละจุดที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยหน้าที่เราก็คือว่าเราต้องเตรียมพร้อมเนาะเตรียมรับมือมันเหมือนเวลาที่เรากำลังจะ เจอเหตุฉุกเฉินอะไรเหมือนอย่างเงี้ยอย่างโควิดใช่ไหมคะช่วงแรกๆตอนที่ มันมีข่าวโควิดใหม่ๆทุกคนก็เตรียมตัวนะคะอ่ะเราเตรียมข้าวสารอาหารแห้งเราแบบออกไปนอกบ้านเราต้องมีเจลแอลกอฮอล์ใช่มันคือลักษณะนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็คือว่าคุณแม่ก็ไปนั่งไล่เลยว่าไอ้10ข้อเนี้ยโรงพยาบาลที่เราจะไปคลอดเนี่ยมันข้อไหนใช่ข้อไหนไม่ใช่เขาทำข้อไหนให้เราข้อไหนเขาไม่ได้ทำและอันที่เขาไม่ได้ทำเราจะรับมือยังไงนะคะพี่คิดว่าแบบนี้แล้วก็
ตุนของ <chuckles> อืม
EP ถัดๆไปเราอาจจะไปลงลึกหลายๆหลายๆแบบหลายๆจุดที่อาจจะเกิดปัญหาอีกนะคะอย่าง EP หน้าที่เราอยากจะคุยกันก็คือเรื่องของการคลอดเองแล้วก็ผ่าคลอดเนี่ยมันส่งผลยังไง EP ที่ผ่านมาเราพูดในระดับผิวๆมาแล้วว่า มันส่งผลกับการที่กับความตั้งใจคุณแม่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ยังไงนะคะแต่ว่า EP ถัดไปเนี่ยเราจะคุยแบบเหมือนกับลึกมากกว่านั้นแล้วก็คุณแม่ก็จะได้ไอเดียแล้วก็ได้เห็นภาพแล้วก็คุณแม่หลายๆท่านที่อาจจะแบบตัดสินใจไว้แล้วว่าอ๋อเดี๋ยวฉันจะผ่าตัดคลอดอาจจะเปลี่ยนใจเป็นคลอดเองก็ได้หรือเผลอๆก็อาจจะเปลี่ยนโรงพยาบาลเลยก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะได้ค่ะพี่เก๋งั้นเดี๋ยวเรามาคุยต่อใน EP ถัดไปนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากนิดนึงก็อยากจะให้คุณแม่แบบ เนื่องจาก EP มันยาวเนาะมี2 ตอนอยากจะให้คุณแม่ชวนคุณพ่อมาฟังด้วยแล้วก็ชวนคนรอบข้างมาฟังด้วยค่ะแล้วก็ลองตัดสินใจลองพิจารณาดูนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะพี่เก๋วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หากคุณแม่ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆฟังด้วยนะคะคุณแม่สามารถติดตามความรู้เรื่องนมแม่ได้ที่ YouTube Spotify และอย่าลืมติดตามเพจโค้ชนมแม่ ร้านนมแม่และ Ardo Thailand ถ้าคุณแม่ต้องการพูดคุย ติชม หรือต้องการคำแนะนำเรื่องนมแม่ ส่งข้อความเข้ามาได้ที่เพจโค้ชนมแม่ได้เลยค่ะ